Startup Thailand League 2024 นะครับ เป็นการแข่งขัน pitching ระดับภูมิภาคนะครับ ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติที่มาจัดสถานที่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากครับที่ได้มาแข่ง
งานนี้เป็นโอกาสดีๆ นักศึกษาทุกคนมากๆ
มันเปิดโอกาสให้เด็กๆเนี่ยได้ลองพิสูจน์ตัวเอง
งานนี้นะคะเป็นงานที่สนับสนุนให้กับสตาร์ทอัพทั่วประเทศเลยนะคะ ได้มาแข่งขันไอเดียค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับเยาวชนของคนไทยมากเลยค่ะ
ต้องขอพูดก่อนเลย อันนี้เป็นงานวิจัยที่ผมร่วมพัฒนามากับทางคณะแพทย์ แล้วก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างมากนะครับ ที่เห็นค่าของงานวิจัยของผม
เป็นประสบการณ์ในรอบ 4 ปีที่พยายามมาครับ
คุ้มค่าไหม
คุ้มสุดๆ
การมาแข่งขันครั้งนี้ผมมองว่ามีประโยชน์มาก เรามา pitching ให้กรรมการที่เขาเป็นผู้ประกอบการที่ประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยครับ
สำหรับการแข่งขันนี้ครับอยากให้มีการจัดขึ้นอีกเพราะเป็นการพัฒนาให้ประเทศไทยเรามีเทคโนโลยีใหม่ๆ มากขึ้นครับ
ขอบคุณงานนี้ด้วยครับที่ทำให้เราได้มีโอกาสในการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ ก็อยากให้มีงานแบบนี้ทุกปีครับผม
ขอบคุณนะคะที่มีการจัดงานแข่งขันดีๆแบบนี้ขึ้นมาแล้วเราก็หวังว่าจะทุกคนเนี่ยก็สามารถเข้ามาร่วมงานนี้อีกได้ในอนาคตค่ะ
ถ้าเรามีฝันเนี่ยมาเข้าร่วมรายการ Startup Thailand League ได้เลยนะคะ บ๊ายบาย